น้องลินตื่นแล้วเหรอลูก เป็นไงบ้าง หลับฝันดีไหมคะ อ้าวงง มาดูผีเสื้อแล้วนี่นลินมาดูผีเสื้อนี่ไงผีเสื้อเยอะแยะเลยเนี่ย มาดูแล้ว ไหนอาการมันเป็นยังไงลูก เล่าให้หมอฟังหน่อยเหรอ นู่นมีผีเสื้อด้วย เอาไป มีพริกด้วย <laughs> รองเท้าหนูนี่ไหวไหมลูก ไหนดอกไม้ ว้าว ดอกอะไรนะรู้จักไหม ดอกไม้เหรอโอเค <laughs>
ใบไม้
ใบไม้ใช่
สีเขียว
สีเขียวเหรอ สีเขียวภาษาอังกฤษว่าอะไร
Green.
Green เย่ ชึบ ดึง เอ้ยเย่ ไหนมีอะไรบ้างเนี่ยข้างในเนี่ย ไปไหน
นี่
ร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวเย็นๆค่อยเอาใหม่ไหม
แดงจัด
แสงแดดใช่เฮ้ยไม่ร้อนเหรอ ร้อนหรือเปล่า ไม่เหรอ สีม่วง
มันคือบ้าง บ้าง
สีม่วงดอกอัญชันไงต้องดอกอัญชันไงนั่นไงดอกอัญชันอยู่นู้น นี่ไงมาดูอะไรสีม่วง นี่สีม่วงนะลิน สีม่วงอยู่นี่ ร้อนร้อนร้อนบังแดดอะ เอาเร็วเก็บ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  เก็บเก็บชึบชึบ เย้ได้แล้วสีม่วงตอนนี้มีสีอะไรบ้างมีสีแดงสีขาวแล้วก็สีม่วงใช่ไหม อ่ะไป สีเหลืองอยู่นู้น
แด
ไปดูสีเหลืองดีกว่าตอนนี้เรามีสีแดงสีขาวสีม่วง
ง
แล้วก็มาดูสีเหลืองมาเลย
นี่
colorful โอ้โห
นี่ร่มตั้งแต่ ไหนอะ
ร่มหมู
ป้าปิ๊กซื้อให้ตอน ให้เด็ก
อย่า
ว้าวดอกใหญ่เลยเหรอ ดอกใหญ่ๆเลย โอ้โห
ยาว
รองเท้าหลุดนะ
ๆมันหลวม มันหลวมอ่ะ เอ้ยเอ้ย
โอเค เน้นพ่อขอดูหน่อยสิ ขอดูในตะกร้าหน่อยสิ
ไหนดูหน่อยสิ มีสีอะไรบ้าง
มีสีอะไรบ้าง ตอนนี้มีสี เหลือง สีอะไรอีก สีแดงหรือเปล่า สีม่วงด้วยแล้วก็สีขาว หมูเพิ่งเห็น
อ้าววางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้แล้วก็ถือ อย่างนี้ถือ ใช่ถือไว้ถือไว้อ่ะ
โอ้โห คูคู
กลาง
คูคูสไตล์ฮาราจูกุ
อ่ะ
นี่
อารมณ์ไม่ไหว
โอเคเราให้เด็ก เล่นเก็บดอกไม้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เย็นละ3 โมง 4 โมงละ
4 โมง
อากาศเริ่ม ไม่ร้อนเหมือนตอนเที่ยง วาย ตอนเที่ยงที่นี่ก็ค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวแต่ว่าพอตกเย็นแล้วชิว เก็บเหรอ <laughs> ไปไหนคะ เดินไปไม่ชวนเพื่อนเลยนะตัวเองนะ โอ๊ยพ่อไม่ได้ใส่รองเท้า ร้อน ทิ้งเหรอ อุ้มค่ะ พ่อขา
มากนะ
อุ้มหน่อยค่ะ
โอ้ my god.
จิ้มอ่ะ เทเหรอ เก็บมาทิ้งเหรอลูก เราโยนไว้บนพื้นก็ได้มันเป็นปุ๋ย
อ๋อได้ได้ได้ ใช่เออว่ามันแดงแดง
กระเทียมกับพริก แล้วก็ เจียวแล้วก็เราเอาหมูลงใส่
สูงสูง สูงสูงก็มองเห็นไงมองเห็นชัดๆไง
นั่งจุง
นี่ไง สูงสูง เห็นชัดเลยไหม
ได้เลย
ว้าว
ได้เลย
ไข่เจียวที่เด็ด
มองเห็นหมดเลยเอากุนเชียงไว้เนี่ย
<laughs> ทำไมอะลูก
มีกุนเชียงด้วย
อ๋อกุนเชียงก็น่ากิน
เอาไหม หั่นก่อน
นี่อยู่นี่กับข้าวคุณยายเต็มโต๊ะเลยนี่
หั่นเออหยิบกินได้นะแข็งอ่ะ เดี๋ยว นี่ นี่อันนี้ตับ หั่นอีกเหรอไม่แข็ง
อืม
อร่อยไหมนี่คุณยายเอาเก้าอี้มาให้นะ ได้สูงสูงไง
ไฮแชร์ไฮแชร์
อาเช
ไฮแชร์ วันนี้นะครับ
เก้าอี้สีอะไรคะเนี่ย
มี คั่วกลิ้ง
สีน้ำเงินนะ
มีกะเพราในตำนาน กุนเชียง กะเพราคือกะเพรา
เอาแท้ข้างบ้าน
จริงๆ คือกะเพราที่มันควรจะเป็นนะครับ ที่แท้ true truly กะเพรา ก็มีไข่เจียว ปลาทู จากเมื่อวานนะครับ ยังอร่อยอยู่เลย ยังกรอบอยู่เลย มีนี่ด้วย ไข่นกกระทา หมูเค็ม แล้วก็หมูต้ม อย่างดี
ไปนะ ใบชะมวง
อร่อยมาก ง่ำ ชื่นใจเลยใช่ไหมน้องพิน เราจะชั่งน้ำหนักกันในบ่ายวันนี้ เดี๋ยว นลินนอนก่อน แล้วตื่นมาชั่งน้ำหนักกัน โอเคไหม โอเคไหมนลิน โอเค เราชั่งน้ำหนักกันนะครับ แต่เราไม่ได้มีปัญหาการเรื่องของน้ำหนักนะครับ แต่ว่าเราอยากดูว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว แต่เราก็จะคีป จำมั่มต่อไป
ชา
โอ้ย
ชาอะไรรู้ไหม ฟ้าทะลายโจรปะ
ฟ้าทลายโจรล่ะ อ๋อ ชาฟ้าทลายโจร ตั้นหวัด แตงกวายังอยู่เดี๋ยวขอเคี้ยวแตงกวาสักสองคำ นี่ แตงกวาเด็ดๆ กรอบๆ
<laughs>
อื้อหือ อื้อหือ
เรือกินข้าวกินเก่งจ้ะ
น้องนี้ก็กินเก่งแตงกวาก็กรอบ
แตงกวาใช่ไหมคะอ้าวเอาเลย
เช็ด
กัดตรงนี้กัดตรงข้าง กัดตรงนี้
เช็ด
ชนกัน cheers
เย่
อ่ะกัด แตงกวา กรอบไหม กรอบใช่ไหมคะ
โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย น้องเลยกินข้าวกัน
A
โอ
O A A
อี
E
อู
O E A U K
ร้องเพลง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 อะไรเดีย เพลงอะไรดีลูก ฮัลโหล
Ayo
Hello, how are you?
Apa Apa
I hope that you are
Two
do
O
วอร์มเสียงวอร์มเสียง
Yeah You yeah You
อาริอาริโอ
I
อาริอาริโอ
I
อาริอาริโอริโอ
O O
โอ
I
อา
O
อายายาโอโอใช่ไหม
Yeah O
The pig sheep seal
เป็นไง สนุกไหม สนุกไหมลินขาชั่งน้ำหนักมาแล้ว หลังจากที่ออกมาจากที่กักตัวนะครับ เราจะมาชั่งน้ำหนักกันว่าเป็นน้ำหนักเท่าไหร่นรินอยู่ที่
เอ้ย
10.7 กิโลนะครับของพ่อนะครับ เราจะชั่งของพ่อด้วยนะครับ ก่อนผมมาที่นี่ผมน้ำหนักอยู่ที่ 80 นะครับ 79 80 ประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2 วีคที่อยู่ที่สัตหีบ ครัวมาน้ำทำน้ำหนักผมขึ้นมากี่กิโล โอเค หนึ่งอ้าวนรินชั่งด้วยเหรอหนึ่งสองสามไปชึบ 79 79ทำไมมันเท่าเดิม มันเท่าเดิมนะครับ
กินไปเยอะ
ผมว่าผมกินไปเยอะมากเลยนะ กินไปเยอะแบบเยอะมากอะทำไมมันถึงเท่าเดิม ไม่เข้าใจ อาจจะเป็นเครื่องชั่งไม่ตรงเหรอ เดี๋ยวผมจะไปหาที่ชั่งใหม่นะครับ ตาม มันก็ออกไปไม่ได้อีกอะ
ต้องอีก14 วัน
78.9 อีก 14 วันเราจะมาชั่งใหม่ กับเครื่องนี้แล้วก็เครื่องชั่งหน้าเซเว่นลองมาดูว่าทำไมมันถึงเท่าเดิมอะ 78.9 งงเหมือนกัน รู้สึกว่าตัวเองบวมขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันยังเท่าเดิม แปลกดี โอเค ที่จะคาดไว้ 3 กิโลถึง 5 กิโลมันไม่ใช่นะฮะ
มัน <laughs> ยังไม่แน่หรอก
แต่มันก็ยังไม่แน่ เพราะว่าไม่มั่นใจว่าเครื่องชั่งมันตรงหรือเปล่า โอเคครับ อีก 14 วันชั่งใหม่ <laughs> บายวัยรุ่นหัวเปียก
ร้อน แก้มแดง แก้มแดงหัวเปียก
นี่ครับน้องลิงออกมาเดินเล่นรอบเย็นนะครับ ประมาณสัก 5 โมงเย็นแล้วตอนนี้ แดดร่มลมตก เรายังคงโฟกัสที่รองเท้าของนางอยู่นะ <laughs> รองเท้ามันเล็กไปหรือว่านลินโตไม่ทัน เอ้ย ใหญ่ไป หรือว่าคนใส่โตไม่ทันกันแน่ <laughs> ไปไหนอะลูกนลินเดินไปไหนคะ <laughs> ร้อนเหรอ วาย นั่นอะไรอะก้อนหินหรือเปล่า ก้อนหิน โอ้ย โอ้ย ใหญ่ๆเลยเหรอ <laughs> วัยรุ่นเพลินกับการเล่นดินเล่นหินนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นเท่าไหร่มาบ้านคุณยายนี่คือแบบบันเทิง ใช่ไหมคะ มีดิน มีหิน มีต้นไม้ มีหญ้า มีนก มีแมว มีหมา มีหมดเลย ชิลเลย โอ้นก นก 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 ปล่อยเขาเล่นไหมครับ เลอะ เดี๋ยวเราค่อยล้างมือได้ นะฮะ การเรียนรู้มันจะเกิดขึ้นจากการเล่น เมื่อไหร่ที่เขาสนุกเขาก็จะเรียนรู้ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราปล่อยเขาไป ให้เขาได้ทำอะไรที่เขาอยากทำ หิน ใหญ่ไหม ใหญ่อะในอันเล็กๆแล้วอันเล็กๆมีอยู่ไหนมีไหมอันเล็กๆโอ้ยโอ้ย หยิบอันเล็กๆมาดูหน่อยสิ มีเปล่า ไม่มีอ่ะ หรือว่ายังไม่ได้อยู่ใน มูดนั้นใช่ไหม บันเทิงกับการแหวกว่ายครับฟรีสไตล์ มีมดด้วยป่ะนลิน มด ให้พ่อเหรอ ขอบคุณค่ะ คนละอัน ยังไงหยิบ ชนเชียสเย่ แล้วก็โยนไหม โยนหนึ่งสองสาม โอ้ย อันนี้ลินโยนให้หน่อยหนึ่งสองสามเย่ โอเค ไปแล้วครับนลินลุยต่อ